ดีครับ
เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการสุขสมาร์ทท่าตูมเช่นโรคความดันโลหิตสูงโรคเบาหวานโรคอ้วนโรคมะเร็งโรคเครียดการที่คนเรานะคะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงเป็นการสร้างภูมิคุ้ม
จิรพันธ์สมนัสปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลท่าตูม ท่านวิทยากร สมาชิกอบต.และผู้เข้ารับการอบรมทุกท่าน ก่อนอื่นนะครับ วันนี้ผมก็ดีใจนะครับที่มาได้เจอทุกคนนะครับ ก็คงจะกล่าว อธิบายว่าคำว่าสมาร์ทตูมนะครับ มันไม่ได้หมายถึงผมคนเดียว ครับมันหมายถึงพวกเราทุกคน มันหมายถึงท่าตูมเราครับ คือตอนที่ผมได้หาเสียงไว้คือนโยบายอย่างหนึ่งคือเรื่องของสุขภาพ ซึ่งวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทาง คณะผู้จัดงานนะครับซึ่งทำกิจกรรมได้สอดคล้องกับนโยบายของเรา ก็คือเรื่องสุขภาพ เพราะสุขภาพเป็นสิ่งที่สำคัญของพวกเราทุกคนนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดพวกเราสุขภาพไม่ดี เราก็ยังไม่สามารถไปทำอย่างอื่นได้ ไม่สามารถจะดูแลตัวเองได้ ไม่สามารถจะดูแลครอบครัวได้ ไม่สามารถจะไปทำธุรกิจความสามัคคี ความเข้มแข็งในชุมชน ขอขอบคุณทุกท่านที่ได้เข้าร่วมอบรมในครั้งนี้ ขอให้การจัดโครงการฝึกอบรม บรรลุตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ทุกการ ณ บัดนี้ ได้เวลาอันสมควรแล้ว ผมขอเปิดโครงการสุขสมาร์ทท่าตูม ขอบคุณครับ
รับการอบรมและสามารถนำ
อ่ะ ยกตามผมนะทางขวาทางซ้ายขวาขวา ขวายกทางขวาขวา เด้ มือมา มือไปขวาและขวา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 นะพี่ขา พี่ครับพี่ครับขอเสียงเพลงอะไรนิดนึงมันมาจากการที่เราเริ่มจากคุ้มให้ เจขวาไป อย่ามือมา เด้ ขอไฟด้วยขอไฟด้วย โอเคแล้วเปิดค่ะ เดี๋ยวนะดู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 นะนะก้าวแตะง่ายๆก้าวแตะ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 ก้าวก้าวไป น้องเอาสองมือยกขึ้นมา เฮ้ย ยกมือมา ขวาขวาเรียบร้อยแล้วขอถอดเสื้อนิดนึงนะครับ ขอมือลงหน่อย โอเค ได้แล้วทุกคนนะครับ ง่ายๆได้เลยทางซ้ายด้านเดียวอ่ะดูมาขวามือปีกนิดนึงมือปีกนิดนึงนั่นแหละ นั่นแหละ เอ๊ โดดแรงกว่าเดิม เฮ้ เยอะไป เย้ เย้ เยี่ยมมาก ท่านี้ฟิวใครฟิวมันนะคะ
เรามีโครงการที่ดำเนินงานต่อยังไงบ้างครับ
ครับต้องขอกราบเรียนว่าโครงการนี้เราได้
ค้างเอาไว้นะครับหลังจากนั้นครับให้เราโน้มตัวไปทางด้านขวา
สนับสนุนจากสปสช.นะครับ
ครับ
มาก็
แรงป๊อกป๊อกเลยนะครับเสียงด้านหน้า
เราก็มีแผนที่จะจัดโครงการเพื่อเสริมสร้างสุขภาพ
เอวเริ่มด้านหน้า ยืนขึ้นค่ะเปลี่ยนท่าค่ะลงไปทางด้านซ้าย
สนับสนุนให้คนมีสุขภาพที่ดีนะครับทุกปีนะครับ แล้วก็จะต่อยอดมีการออกกำลังกายเต้นแอโรบิกของแต่ละหมู่ครับ
กลับมาครับก็จะมีห้อง
ครับ อยากให้นายกเชิญชวนพี่น้องในตำบลท่าตูมมาออกกำลังกายกันหน่อยฮะ
เลยนะ กางแขนออกค่ะ
ครับก็ สุขภาพเป็นต้นทุนที่ดีของชีวิตนะครับ
ต่อไปนะครับให้ต่อไปไหมครับ
ก็อยากจะขอเชิญชวนทุกท่าน มาร่วมกันออกกำลังกายเพื่อสุขภาพที่ดีและแข็งแรง
ขออีกครั้งหนึ่งที่จะได้นานนะครับ ต่อไปนะครับให้เอามือข้างขวาของเราจับไว้ที่
ของเรานะครับ ขอบคุณครับ